ไม่ใช่สงกรานต์อ๋ออีกข้างยังไม่ได้ล้างอีกข้างยังไม่
เออ
ได้เลย
เออเออ
ได้ล้างอ่าอีกข้าง
เออเออ
เหมือนพี่แป้งเก็บกด
หนึ่ง
เออเออ
เออใช่ใช่ต้องเก็บกดแหละ
พี่แป้งพี่แป้งเต็มที่เลยพี่แป้งค่าตัวห้าพันแต่จะเล่นได้ประมาณสักแปด
ใดๆ นี่
กดตะกร้าได้เลยนะครับปกติ
แสน
กดตะกร้าได้เลยอยาก
ได้เลยได้
ราคาเท่าไหร่
จะบอก
เลยพี่แป้ง
ปกติราคาเท่าไหร่
ปกติราคาแบบห้าร้อยเก้าสิบตะกร้าวันนี้เหลือสองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ
ห้าร้อยเก้าสิบสองร้อยห้าสิ บ
อ๋อมีไม่มี
ได้คูปองค่ะ
โอ้มีคูปองเหลือสองร้อยสี่สิบเหลือสองร้อยสี่สิบครับ
มีคูปองเพิ่มเหลือสองร้อยสี่สิบ ถูกมากไม่เคยขายราคานี้มาก่อนทุกคนกดเร็ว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 
กดเลยกดเลยกดเล
อ่าเดี๋ยวเราจะบอกบอกคือส่วนผสมเนี่ยมีไข่มุก
ย
ควรไปล้างก่อนใช่ปะ
ไม่ต่อเลยต่อเลยครับเอาเลย
คือส่วนผสมเนี่ยมี
เออ
เออ
ไข่มุกไข่มุกจากท้องทะเลน้ำลึกจากประเทศเกาหลี่ช่วยให้ผิวแบบ
ใช
bright
เออ bright เออ
เออเสียง
bright
เออเออ
ไบรท์
แล้วก็มันเป็น four in one เอ้านี่สิบนหน้าเขาก็คือมาอยู่บนหน้าเราเรียบร้อยแล้ว
เออ
คือมันมี four in one มันช่วยในเรื่องของ whitening cleansing
เอ อ
สิวแล้วก็ moisturizing ด้วย
ต้องเช็ด
เพราะว่ามีส่วนประกอบของ ceramide ช่วยในเรื่องของความแพ้
เช็ดเดี๋ยวล่าง
แล้วก็ชุ่มชื่นคนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะเพราะว่าปกติแป้งผิว่
ใช
แพ้ง่ายมากๆนี่ละเลงให้หน้าได้เลย
ใครรู้ตัวเป็นคนแบบผิวแพ้ง่ายนะครับก็คือใช้ตัวนี้ได้เลยนะคร
คือมันัดีมากมันไม่ต้องใช้สำลีแบบ
บ ยี่ห้อเลจินนะฮะ
เลจิน cleansing
เขาจะ
ใช
balm
รู้ไหมว่ามัน่มีนางตานีอยู่แถวนี้
นางตานีนางตานีต้องไปล้างน้ำไหม
บอกเลยว่าอย่ามาจับอย่ามาอย่ามาไล่ที่เรือนไทยเรือนไทย
คือไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะแพ้เพราะมันไม่แพ้แน่นอนเพราะว่าพี่แป้งแบบนี่ใช้กับหน้าตัวเอง
ใช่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 
พอเช็ดเสร็จแล้วยังไงต่อ
เอ้า
เช็ดเสร็จก็ล้าง
ล้างน้ำเลยค่ะ
ล้างได้เลย
น้ำเปล่าได้เลยครับล้างน้ำ
แค่
อ๋อ
เปล่าได้เลย
นี้ คืออยากจะบอกว่าอย่างแบบแต่งหน้างิ้วแต่งหน้าลิเกใดๆคือออกหมดเลย
ล้างน้ำเปล่าได้เลย
ใช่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 
ออกง่ายมากแล้วก็คือไม่ต้องใช้สำลี
อ๋อ
ถูกแปลว่าแบบมันก็จะประหยัดแล้วก็
เอาพี่แป้งไปล้างให้พี่แป้งก่อนสิ
เขาเขาไปเลย โอ๊ยตะกร้าขึ้นหมดแล้วทุกคนช่วยกันกดเร็วคืออยากจะบอกว่าทำไมเราไม่ต้องใช้สำลีรู้ไหมเพราะว่าเวลาเราใช้สำลีเนี่ยมันทำให้เราหน้าเหี่ยวหน้าแห้ง
เออตะกร้าฮอตตะกร้าฮอตตะกร้าฮอต เอ อ
ปัจจุบันนี้เวลาเราล้างหน้าเราไม่ใช้สำลีกันต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นเราใช้ cleansing balm ค่ะแล้วก็คือแบบ
ถูกต้องครับถูกต้องครับนี่เป็นไงเอาพี่แท็กเอาหน้ามาโชว์หน่อยเช็ดชูหน่อยครับเอาอย่างนี้ชู
ล้างทีเดียวไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้โฟมด้วย ไม่ต้องใช้โฟมล้างหน้าด้วยอ่ะเดี๋ยวไปล้างหน้าตัวเองก่อนแป๊บหนึ่งฝากคุณเตขายไปก่อนนะเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อนนะ
พี่แป้งพี่แป้งตรงนี้เลย
อ่ะตรงนี้ตรงนี้
เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เออ เอาทุกคน
เหมือนเหมือนเหมือนมาสนุกกันอ่ะเหมือนไม่ได้มาขายของอ่ะเหมือนมาเออปลดปล่อยอ่ะ
มาใครเครียด
พี่เตเหมือนมาคลายเครียดอ่ะ แม่เบาๆ
เออขอโทษขอโทษขอโทษลืมไป
แม่นั่นพี่แป้งไม่ใช่หนู
ลืมไปว่าเป็นนางเอก
เออตีนกูเปียกแล้ว
เออ
โอ้ขอโทษนึกว่าเออนึกว่าพี่เขารู้
เบา
อ่า
แล้ว
กดด่วนกดด่วนเห็นไหม
นี่วันลอยกระทงหรือวันสงกรานต์วะเนี่ย
นี่มันลอยกระทงหรือสงกรานต์เนี่ยทุกคนเดี๋ยวก่อน
พี่แป้งนะโอเค
เออ ไม่
มีอะไรเหรอฮะ
คุณเตต้องล้างไหมอ่ะนี่อ่ะสะอาด
เออ
เดี๋ยวผมมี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 ของต้องล้าง
แล้ว
เออ
อุ้ยเข้าได้ดีมากเลย
เอ้ย
เออ
ผมมีลำไส้ต้องล้าง
ไอ้
เอ้ยเอออ่ะมา
เออ
ทุกคนตะกร้าเมื่อกี้รีบกดนะก่อน
เอาตะกร้าเมื่อกี้
รีบ
ที่ราคามันจะ
ก่อนก่อนให้ให้
กดก่อน
ขึ้นนะ
ของพี่แป้งก่อนให้ของพี่แป้งก่อน
กดก่อนเดี๋ยวราคาขึ้นทุกคนกดก่อนกดก่อนทุกคนรีบกดค่ะ
หน้าใสมากหน้าใสมากขอบคุณมากครับ
นี่ก็คือแบบไม่ได้แต่งหน้าแล้วตอนนี้เพราะว่าล้างออกไปหมดแล้วเมื่อกี้
ล้างออกไปหมดเลย เออ
หน้าใสมากพอใช้เลจิน cleansing balm นะคะราคาก็คือราคาดีสุดๆไม่มีดีมากกว่านี้อีกแล้ว
ใช่ ถ้าซื้อในไลฟ์ของพี่แท็กไม่ทันนะครับก็ไปซื้อในไลฟ์ของพี่แป้งได้นะครับชื่อว่าพี่แป้งออนจิรานะคร
ไปไปกดตะกร้าหัน้าโปรไฟล์ได้ค่ะ
บ ใช่เลยใช่เลย
กดเร็วกดเร็วกดเร็วเราเหลืออีกกี่นาที
ราคาดีมาก
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เราไปเรื่อยๆเหรอ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่แป้ง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ๆเออเออ
เอา
อยากเล่นอะไรเล่น
เอาไปเรื่อยๆ
เอาเหรอแล้วอันนี้
ไปเลยเลย
เออ
อันนี้
ใช้ได้นานไหมคะ
อะไรนะ
กระปุกหนึ่งใช้ได้นานไหม
กระปุกหนึ่ง ถ้าเกิดว่าแบบเป็นคนแต่งหน้าทุกวันก็คิดว่าเดือนหนึ่งได้นะ
เออ
คิดว่าเดือนหนึ่งได้ แต่ว่าถ้าไม่ได้แต่งหน้าทุกวันก็คือหนึ่งกระปุกเนี่ยสามเดือนยังไม่หมดเลย
คุณแป้งน่ารัก
โอ้
คุ้มมากคุ้มมาก
คุ้มมากค่ะ
เอาไป
กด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 โดยด่วน
ลองดูนะครับลองดูนะครับ
เลิศมากเลิศมากเลิศมาก
เดี๋ยวต่อไปขอสินค้าพี่เตชินขึ้นด้วยพร้อมกันเลย
เออ
ได้เลยครับได้ได้ได้เอามา
อ่าได้เลยมาเลยอามาเตชิน
เอามาต่อไปนะครับล้างหน้าแล้วก็ล้างลำไส้นะครับ
เออเลิศ
ล้างหน้าเสร็จต้องล้างลำไส้กับเตลีน
กับเตลีนนะครับนี
อยากจะบอกว่าอันเนี้ย่แป้งกินทุกวันแล้วคือดีมากๆเลยนะ สมมุติว่าบางอีกวันหนึ่งอ่ะเป็นอะไรให้ขายของก่อน
ใช่ตัวนี้เป็น โอเคตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับเดี๋ยวทุกคนจะงงว่าขายอะไรนะครับตัวนี้คือเตลินไฟเบอร์นะครับเป็นไฟเบอร์ที่สำหรับแบบว่าคนที่แบบว่าขับถ่ายยากท้องผูกนะครับแล้วตัวนี้มีนะครับ
โอ้ดีอ่ะ
ingredient นะครับนำเข้าถึงสามประเทศมีนิวซีแลนด์นะครับเบลเยียมแล้วก็เกาหลีนะครับดังนั้นทุกคนสามารถทานได้ทุกวันเลยหนึ่งซองนะครับมีใยอาหารมากถึงหนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย มิลลิกรัมนะครับปกติขายอยู่สี่ร้อยเก้าสิบวันนี้ให้ราคาพิเศษครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ my god ราคาดีมาก กดด่วนกดด่วน
ร้อยเก้าสิบบาทในไลฟ์พี่แท็กเท่านั้นนะครับผม
โอ้โห
ได้อะไรนะ
โอ้ยมีคนได้ร้อยแปดสิบเจ็ดด้วยเหรอ
เฮ้ยมีคนกดได้ร้อยแปดสิบเจ็ดมีคนกดได้ร้อยแปดสิบเจ็ด
ทุกคนกดกดกดเลยกดเลย
กดเลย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 ร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับจากปกติเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบนะเหลือแค่ร้อยเอ้ยปกติสี่ร้อยเก้าสิบเหลือร้อยเก้าสิบบาท
ไป
ใครกดได้ถูกกว่านี้รีบกดเลยนะครับผม
อ่าไปไปขึ้น
ราคานี้แค่วันเดียวนะ
ตะกร้าขึ้นฮอตตะกร้าขึ้นฮอตแล้วตะกร้าขึ้นฮอต
ฮอตยังฮอตยังมาเร็วมาเดี๋ยวเราชงกินเลย
เดี๋ยวผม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 กินโชว์เดี๋ยวผมกินโชว์
อยากจะบอกว่าไปกินทุกวันนะ
เออ
ตัวนี้นะครับ base
สมมุติว่าอีกวันหนึ่งแบบ
base ของมันจะเป็นรสโกกีวีนะครับเป็นกีวีนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์
ได้
แต่ว่าพรุ่งนี้
นะครับ
ได้มาเลย
เข้าห้องน้ำเลยนะ
มาเลยมาเลย
พรุ่งนี้เข้าห้องน้ำเลยนะโอเค
มาเลยมาเลย
ใช่
อืม
มาเลย
ขออีกขวดค่ะขออีกขวด
ขอไอ้ขวดนึงให้พี่แท็กหน่อยครับพี่พี่มาริกาเคยทานไฟเบอร์ไหม
มาเลย
เคยทานไฟเบอร์ค่ะ
ครับ
มาเดี๋ยวให้
แล้วดูซิว่ายี่ห้อนี้มันเอาแล้วกลิ่นรสชาติเป็นยังไงจ๊ะ
อร่อยมากครับ
มันอร่อยมากจริง
เออ
ของเราจะเป็นไฟเบอร์ที่ไม่เป็นน้ำแบบใสๆนะครับเราจะมีเนื้อไฟเบอร์อยู่ข้างในด้วยนะครับเวลากินเนี่ยทานก่อนนอนล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าขับถ่ายใช้เวลาประมาณสิบนาทีเอ้ยสิบชั่วโมงนะครับก็
อ๋อ
ๆสิบนาที
จะขับถ่ายออกมา
กินปุ๊บได้ปั๊บสิบนาที
พูดผิดพูดผิดพูดผิด
สิบชั่วโมง
พูดผิดใช้เวลาสิบชั่วโมงนะครับก็จะขับถ่ายออกมาเลยแล้วก็ม้วน
แล้วก็ม้วนเสื่อ
มา
เสื่อออกมา
ไม่จุด
ไม่จูดไม่ท้องเสียไม่ถ่ายเสียไม่ถ่ายเป็นน้ำไม่ปวดบิดนะครับ
กินด้วยกินด้วย
สารสกัดพิเศษคือ
ตัวนี้จะเป็นตัวโกกีวีครับมีวิตามินซีมากกว่าส้มถึงสามเท่านะครับอร่อยมากรสชาติดีมากๆแล้วก็จะมี
เออเลิศ แล้วมึงจิ้มไปแล้ว
อร่อย
เนื้อไฟเบอร์อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้เราบอกเลยว่า
เออ เออ เออเลิศ
ขายดีมากนะครับ
เออฟูไหม
ล่าล่าสุดไปขายหลายบ้านมาแล้วนะครับวันนี้มาให้ราคาพิเศษในบ้านพี่แท็กด้วยนะครับนี่
เออก็มึงดูดูหน้าพี่เตชินเขาดิ ก่อนหน้าฟูขนาดนั้น
ดู
ก็ต้องเออกระจ่างใสอ่ะ
ดูแลภายใน ดูแลภายในแล้วก็ดูแลภายนอกด้วยเลจินอ่าสลับกัน
เออ
เออไปกดค่ะ
ไป ไป
กดกดกด
กดครับกดครับกดครับ
ได้ราคาเท่าไหร่นะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบเหลือแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทที่ไลฟ์พี่แท็กครับ
ว้าย
ราคาดีมาก โอ้คนกดตะกร้าฮอตแล้ว
ราคาถูกมากกดตะกร้าเลยกดตะกร้าได้เลย
ไปเร็วไปเร็ว
หนึ่งกล่องมีทั้งหมดห้าซองนะครับหนึ่งกล่องมีทั้งหมดห้าซองนะครับทานได้ทุกวันเลยทุกคนจ๋าเอาอย่างนี้ลองดูเอาไปเอาเตลินเนี่ยไปลองกินดูเอาไปสองกล่องผมว่าเนี่ยราคาพิเศษที่สุดแล้วปกติผมขายหน้าไลฟ์เนี่ยนะถ้าลดราคามากสุดผมลดได้แค่ร้อยเก้า สองร้อยเก้าสิบแต่วันนี้ผมมาในไลฟ์พี่แท็กผมให้หนึ่งร้อยเก้าสิบเพราะผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจให้ทุกคนได้ลองดูว่าเตลินไฟเบอร์เป็นยังไงกินแล้วไม่ปวดบิดจริงไหมกินแล้วไม่ถ่ายจู๊ดจริงไหมนะครับไม่ถ่ายเหลวแน่นอนนะฮะเอ
เออ
หมดแล้วเลย
อ
หนู
ถ่ายออกมาเป็นลูกคุณหนูเลยนะครับ
เลิศ อันนี้เดี๋ยวจะพูดจากผู้ใช้จริงนะคะคือ
เออ อ่านี่ผู้ใช้จริงนี่ผู้ใช้จริง
คืออันเนี้ยคือเราเคยกินแบบผลิตภัณฑ์ที่มันทำให้เราจูดๆเนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบคือตื่นเช้ามาก็คือแบบแค่แคบสองสามเก้าแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วก็คือปรึ๊สออกไปเลยแบบ
อ่า
เออ
สบายมากแล้วรสชาติดีอร่อยเพราะฉะนั้นทุกคนรีบกดด่วนค่ะร้อยเก้าสิบบาทร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบบาทนะครับร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
สามารถกดสินค้าของพี่แป้งได้นะครับ
โอ้ยของพี่แป้งยังอยู่เหรอเลจิ
อ่าอ่ะ
ไปเลยค่ะ
นอ่ะ
อันนี้
ไปเลย
ลำไส้แล้วมาหน้าต่อนะครับมาหน้าต่อ
มา ให้ดูให้ดูหน้าใกล้ๆอันนี้ก็คือล้างออกหมดแล้วนะคะภายในหนึ่งตัก
เลิศ
เออ
สองร้อยห้าสิบบาทถูกที่สุดแล้วปกติขายสามห้าร้อยเก้าสิบค่ะ สามารถกดไปเลยสองกระปุกให้เพื่อนให้แฟนให้ใดๆได้หมดเลยนะคะทั้ง
ใช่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 
กดคู่เลยทั้งเตลีนและเลจินนะคะราคาดีมากดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไปเลย
เลจินนะครับ ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
พี่เตชินมีสินค้าอะไรมาอีกนะ
วันนี้ผมมีสินค้ามาอีกผมมีกันแดดนะครับของผมเองนะฮะชื่อกันแดดโซโรนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โซโร มาขอลองหน่อย
อ่านี่มีที่เปิดไปแล้วนี
เราล้างหน้าเสร็จเรียบ่ร้อยเราก็ต้องทากันแดดเพราะว่าไฟแบบนี้ก็คือถือว่าเป็น
ใช่
ยูวี
ผมจะไลฟ์ TikTok ทุกวันนะในช่องเตชินซิงเกิลนะครับไลฟ์ร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับเนี่ยทุกคนใช้เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะนะใช้นิดเดียวนั่นเองนะครับหนึ่งหลอดเนี่ยมีทั้งหมดสิบห้ากรัมนะครับ
เหมือนกัน เนื้อครีมเป็นแบบนี้อ่ะ อันนี้มันผสม
นี่
Glass Skin Glass Glow หรอ
ใช่เป็นกาซินกาสโกครับเป็น บี บี นะครับเป็นกันแดด บี บี นะครับตัวนี้กันน้ำด้วยนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันเลยเตลินดีจริงขอบคุณครับคุณมินนี่ขอบคุณนะครับ
ราคาดีมากซื้อเลยซื้อเลย
ราคาดีมากราคาดีมากกดเลยกันแดดโซโลกดด่วนกดด่วน
พี่เตชินให้เท่าไหร่ครับ
อ่ะอันนี้นะครับเราขึ้นราคานะครับ ให้เรียบร้อยนะครับเหลือหลอดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับ
โอ้โห
เอ้ยกดเลยกดเลย
เหลือหลอดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับจากสองร้อยเจ็ดสิบนะครับเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้มันจะมี Royal Jelly Protein นะครับหรือว่าเป็นนมเขาเรียกว่านมผึ้งนั่นเองนะครับลดการอักเสบสำหรับคน
อุ้ยให้ดูให้ดูเนื้อกันแดด
หน้าพี่แป้งเงามาก
ที่แบบว่า ผิวแพ้ง่ายเออคนที่
ว้า
สวยเลย
ผิวแพ้
ว
สวยเลย
ง่าย
สวยมาก
สวยจัดเลย
ทุกคนใครที่แบบอยากแต่งหน้าแนวแบบว่าสไตล์เกาหลีนะอันนี้มันจะเป็นแบบรองพื้นแบบบางๆเบาๆเป็น บี บี เบาๆเลยนะครับแล้วก็คนที่แบบว่า
เป็นซี ซีบี บี เลย
เออเป็น ซี ซี บีบี
อ่า
ถูกต้องเอส พี เอฟ ห้าสิบ นะครับกันแดดได้จริงนะครับแล้วก็เนื้อละเอียดมากแล้วก็เวลาทาเข้าไปเนี่ยมันจะแบบหน้าจะเนียนใสเลยครับผมไม่ต้องแต่งหน้าเยอะมันจะแบบใสอย่างเป็นธรรมชาตินี่ดูที่พี่แป้งทาให้นี่เอ
อ้า กดด่วนกดด่วนกดด่วน
อ หลอดละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับอ่าดูข้างหลังดูข้างหลัง
อ่ะดูข้างหลังดูข้างหลังไป
โอ้แม่
หน้าไบรท์มากรู้สึกแบบโอ้
โอ้โห โอ้โห
ออร่าสุดๆ
ไม่
ต้องเกลี่ยให้ดีเกลี่ยให้ดี
ไม่เหมือนพี่แป้งเลยแม่แม่เหมือนเอาเหมือนเอาตีนทา
พี่แป้งพี่แป้งโทษทีพี่แป้งพี่แป้ง
แป้งพี่แป้ง
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาแม่นั่นแหละแม่นั่นแหละ
มือแม่ใหญ่ไม่แม่ให้พี่แป้งทา
กันแดดเสร็จใช่ไหมเราก็ต้องล้างเราก็ต้องล้างด้วยเลจินอ่ะ
เอาพี่แป้งทา พี่แป้งทาให้พี่แท็กหน่อยดิ
เออ เดี๋ยวได้ลองดูกันแดดที่มันกันน้ำ
มือหนักไปหน่อยขอโทษทีมือหนัก
กันน้ำแต่ว่าไม่กันเลจินเอางี้ดีกว่ากันน้ำแต่ไม่กันเลจินเดี๋ยวเราเอาเลจินล้างหน้าต่อเลย
ใช่ เอาเราล้างอีกรอบเหรออ่ะ
เลิศ
ล้างไปเรื่อยๆ อ่าเราไปเรื่อยๆ
อ่ะใครสนใจนะครับตัวนี้ตัวกันแดดโซโลนะครับลดการอักเสบลดการระคายเคืองนะครับกระตุ้นคอลลาเจนด้วยเพราะว่ามีสารสกัดมาจากไข่มุกนะครับทำให้หน้าฉ่ำวาวดีมีสุขภาพครั
กันแดดโซโลล้างได้ด้วยเลจิน กดด่วนค่ะ
บ
ราคาดีมาก ๆเลยโซโล
ปกปิดได้ทุกสีผิวนะจ๊ะใครที่สีผิวบอกว่าอุ๊ยเป็นโทนสีนี่ผมก็ใช้อยู่นะครับแล้วก็ใช้ไลฟ์ TikTok ในทุกวันเลยนะครับกดในนี้ในห้องพี่แท็กไม่ทันนะครับกับราคาพิเศษก็สามารถไปกดในในห้องของผมเตชินซิงเกิลได้หรือว่าใน
เตชินเตชินร้องเพลงตลอดเลย
ใช่ผมจะร้องเพลงตลอด
แล้วก็ขายไปร้องไป
ร้องไปขายไปครับพี่
เออเลิศมากแล้ววันวันรู้แบบออเดอร์ออกจากแกน
ใช่ ใช่ก็ลงมาแล้วก็สแกนแล้วก็ค่อยส่ง
ใช่ไหม เลิศ เลิศ
เลิศเลิศ
แล้วพี่แป้งอ่ะมีเวลาอะไรไหม
ก็มีนะก็ไลฟ์บ้างก็แบบเออเดือนนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์ค่ะ แต่ว่าเราจะเริ่มมาไลฟ์ขายของแล้วเพราะว่า
ใช
เออ
่
เราต้องขายของเนาะเออ
ถูกต้องพี่แป้ง
ใช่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 เราต้องขายของกัน
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ของตัวเองไง
นี่ไง
ไหน
แล้วก็ไลฟ์ไปขายไปด้วย
ใช่ ไลฟ์ไปขายไปนี่อากันแดด
ไหนพี่แท็กดูหน่อยเออเนียนแล้วอ่ะทุกคนนี่เนียนแล้วพี่แท็กเกียร์เอง
กัน
เออพี่แป๊กเนียนมาก
เนียนเลยเนียนเลยนี่ครับกันแดดโซโล่นะครับ
ดีงามพระรามแปด
ตัวนี้บอกเลยนะครับ
หน้าเงามากก็คือนี่เลยเลจิน cleansing balm นะคะเดี๋ยวไปล้างหน้าก่อน
เอาไปล้าง
นี่คือล้างนี่คือล้างโชว์ทางเสร็จ
อ๋อ ล้างเครื่องสำอางล้างเครื่องสำอางโชว์
ใช่เพราะว่ากันแดดอ่ะมันทำให้เราเป็นสิวแล้วมันทำให้เราอุดตัน
เอ อ
เพราะฉะนั้นผู้ชายบางคนอาจจะคิดว่าเราไม่จำเป็นจะต้องใช้
อ่า
cleansing balm เนาะแต่จริงๆคือจำเป็นมาก
ใช่ใช่ ใช
โดยเฉพาะคน่ที่ทากันแดดไปล้างก่อน
ใช่ทากันแดดก็ต้องล้างหน้า
คู่กันไปเลยค่ะทุกคนกดคนละตะกร้าไปเลยจ้า
เออ กันแดดแล้วก็เลจินนะครับนี่นะครับเราไปเลยนะครับแล้วก็มีตะกร้าของเตลีนนะครับวางไว้อยู่ข้างล่างนะครับทุกคนจ๋านี่เลย
มาเลยเธอนะฮะกดไปเลยนะครับนี่เธอดูหน้าฉันสิ
เอ
เออ
เธอ
อ
เลิศ
ดูหน้าฉันสิ
เออจริงหน้าแพ็คดีขึ้นเลยอ่ะ
เออ
เออจากที่แบบว่าหน้าป่ามตลอด
อะไรคือหน้าปั๊ม
หน้าป่าแบบหน้าแบบเออหน้าป่ามแบบว่าเป็น
หน้าป่ามแปลว่าอะไรครับ
โอ้
มันๆอ่ะ
โอ้ยคนเมืองว้ายคนเมืองนะใครสนใจกดเลยนะจ๊ะนะฮะขึ้นตะกร้าไหนกดตะกร้านั้นได้เลย
อ่าชอบตะกร้าอยากสั่งซื้อสินค้าไหนก็กดตะกร้านั้นนะครับ
เออ ครับ
เออ
ตอนนี้เรามีตะกร้าขึ้นอยู่สามตะกร้านะ
ไป
อืมอืม
ครับมีเลจิน
จัดไปจัดไป
cleansing balm ของพี่แป้งนะครับแล้วก็มีเตลีนไฟเบอร์ของผมเตชินนะครับแล้วก็มีตัวโซโลกันแดดนะครับ
ครับ ใช่
เอส พี เอฟ ห้าสิบนะครับอยู่ด้วยนะครับ
ครับผมกดได้เลยกดได้เลยได้เลย
กดได้เลยกดได้เล ย
เจ็ดสิบเก้าบาทกันแดดถูกมากเลยนะ
กันแดดถูกมากเลยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับมีทั้งหมดสิบห้ากรัมนะครับตัวนี้จะมี
เออ
Royal Jelly นะครับโปรตีนนมผึ้งนะทำให้ทุกคนเนี่ยบอกเลยว่าหน้าไม่แพ้ง่ายแน่นอนแล้ว
ครับ
ใคร
ก็
อืม
ที่อยากจะได้กันแดดแนวแบบว่าเหมือนแบบแต่งหน้าไปด้วยอ่ะกันแดดแบบแต่งหน้าไปด้วยไม่ต้องใช้แป้งอ่ะอันนี้เขาเป็นแบบ
ลดการอักเสบการระคายเคือง ใช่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  ใช่
ซี ซี เลย
อ่
เอส พี เอฟห้าสิบ
อืม
า
พี เอ บวกบวกบวกแล้วก็แบบมี ซี ซี ไปด้วย
แล้วก็กดกดกดไปด้วย
โอ้โห
เออกดเลยค่ะ
กดกดกดด้วยกดกดด้วยกดกดด้วย
เออไม่ใช่ฟังอย่างเดียวนะ
เออกดไปเลย
เออกดกดด้วยกดกดด้วย
เออ
นี่
ซื้อไม่ทันเนี่ยไปตามที่ช่องพี่เตชินนะ
เอ
อืม
อ
อ่าช่องพี่แป้งด้วย
เออนะครับผมใครสนใจกดได้เลยนะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะทุกคนเออ
ใช่ใช่ ได้
นี่นะได้ได้อยากฟัง
อ่ะ
ฟังเพลงเพลงอะไรนะ
เพลงแม่อยากฟังไหมหรอ
เพลงอะไรนะ
เพลงของพี่เขาอะ
เออก็ในเพลงพี่อะไรนะ
จะให้พี่เขาร้องเลยเออลองร้องสิพี่
เออลองร้องดิลองเออเผื่อท่านผู้ชมจะจำได้
ความเหงาความเหงาโทรเข้ามา
ความเหงาโทรเข้ามา
เออลองสักท่อนไหม
ฟังนักซ่อนนักซ่อนสัก
ได้ครับพี่ความเงียบเหงามันโทรเข้ามาเวลาที่คิดถึงเธอสิ่งที่ฉันจำเป็นต้องเจอเธอคงไม่เคยรับ
เออ ร้องได้ไหมเราอะ
รู้อยู่ตรงนี้ไม่มีเสียงได้ยินแต่เพียงเสียงหยดน้ำตา
ต่อเลยต่อเลย เอาขึ้นท่อนนึกต้นต่อไป
โอ้โห ความเงียบเหงาที่เธอไม่มียินดีด้วยที่ไม่เจอ ถ้าหากฉันไปรบกวนเธอเธอคงจะไม่ถือสาโปรดเธอช่วยโทรกลับมา คิดเสียว่าเราเคยรั
ท่อนต่อไปท่อนต่อไป
กกัน
น้ำตาต้องหยดแล้วนะ
ท่อนต่อไป
น้ำตาต้องหยดแล้วนะ
กดเลยจ้าทุกคนพี่ชิดพี่เตชินร้องเพลงให้ฟังแล้วนะ
ลอง
เออเราให้ฟังแล้วนะครับ
นะครับกดเลยนะฮะดูตะกร้าได้เลยนะครับผมตะกร้า
กดไปเลยจ้ะ
ครับ
ไหนนะชอบแบบไหนกดไปเลย
กดไป
ใช
นะ
เลย
่
เออมีหลายตะกร้าด้วย
ซื้อเตลีนขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ซื้อเตลีนนะคร
โอ้ยยังมีอัยู่เหรอ
บ ยังมีอยู่มีอยู่ในจีนยังมีอยู่ยังมาอยู่สามตะกร้า
ยังมียังมีอยู่ไปเลยไปเลยกดตะกร้าได้เลย
อยู่กดอย่างละ
มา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 
ตะกร้าตะกร้าตะกร้าไป
ไปทั้งสอง
เออ
เลยไปช่วยกันกดแล้ว
ตะกร้าได้เลยจ้า
กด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 ก
ช่วยกันกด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 
กดไปเล
ราคา
ย
ด
นี้วันนี้วันเดียวนะคะ ถูกมากร้อยเก้าสิบเตลีน
ใช่
นี่หน้าท้องแบนราบ
ราคาพิเศษจริงๆ ใช่ใช่ใช่หมาน้อยหายตัวเบานะจ๊ะขับถ่ายคล่องนะครับ
ใช่หมาน้อยหาย
อันนี้หมายใหญ่
ต้องกินเตลีน
เอาไปเลยคนละสองกล่องเปิดใจลองดูเพราะว่านี่คือราคาพิเศษจริงๆร้อยเก้าสิบบาท
เพราะว่าหนึ่งกล่องมีแค่ห้าซองมีห้าซอง เพราะฉะนั้นเราจัดไปเลยสองกล่อง
ใช่ ใช่เอาไปกินเลยสิบวันต่อเนื่องนะครับ
จัดไปเลยสองกล่อง